สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นะครับโบโบสิพามา unbox เบิ่ง unbox อีหลี unbox ของ Delivery ส่งมา แต่ว่ามันเป็นของกินส่งมาเป็นกล่องแนวนี้เลย ผู้อื่นเขาสิแบบว่า unbox ของสวยๆงามๆเครื่องสำอางเอียงก็ว่าไป เฮาสิ unbox ของกินค่ะ แล้วก็มื้อนี้นะคะมันเป็นอาหารที่ส่งมาจากห้างล่าเมี่ยว Spicy Cat เล่ามีห่านอยู่เอสพนาดเล่าขายอาหารหูหนาน มาเบิงเราคือส่งมาให้หลายแท้แล้วว่าโบกินหลายได้นี่ คือจังสั่นเขาเป็นคนกินน้อยๆมาเบิงมามีหยังแหน่ห่านเรามีเทิงเป็นแบบขายเป็นกับเขาวซื่อๆแยกมาแล้วก็เรียกว่าสิเป็นแบบเขาหาดอันนั้นหาดอันนี้ มีซุปหมาล่าหรือที่เอิ่นว่าหมาล่าทั่งหรือว่ามีแบบหมาล่าผัดนะเขาเอิ่นว่าหมาล่าเชียงกัวอันนั้นก็น่ากินอันนี้ก็คือเมนูอาหารดอกกะหล่ำผัดพริกเฮ้ยอันนี้ตะกิน ไก่ผัดพริกของจีนเนี่ยแซ่บแห้งนัวแห้ง แล้วก็เนื้อผัดพริกดอง เอ้า มีเข่าน้ำ <gasps> เดี๋ยวโบโบสิ ยกออกมาจัดให้เบิ่งไปเด้อค่ะ อ้าวมาละค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาลองซิมเบิงนะคะ ว่าอาหารเฮาเป็นจั่งใดวันนี้เฮามีเอื้อยมานำเจมิน
สวัสดีค่ะ
พูดลาวสิ สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้าหมอแมนหมอแมนหมอแมน <laughs> อันนั้นเหนือ
นั่นล่ะค่ะก็คือว่าเราเติบโต อยู่อันเมืองกรุงแล้วก็สิเว้าบ่ค่อยเป็นปานใดบัดนี้เนื่องจากในช่วงโควิดนี่เฮาก็ย้านว่าเฮาเว้าหลายมันสิน้ำลายกระเด็นลงกับข้าวที่เฮาสิกินนำกันเฮาก็เลยต้องเอาอันนี้ face shield มาบังหน้า
Face shield
ใช่ไหม
แมนแมนอยู่ค่ะ
ภาษาอังกฤษเว้าจั่งใด
อันนี้ face shield
face shield
แต่ว่า
ภาษาอีสาน
เพิ่งเคยได้ยินภาษาอีสานนั่นแหละ face shield
face shield face shield
เฮ้ยน่ารักมาก
สกุลได้บอกว่า face shield เอามันนี่เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาก็จะต้องเอาอันนี้มานำค่ะแห้งแอลกอฮอล์มาล้างมือ
ล้างมือค่ะก่อนกิน
เพราะว่า แม่นเดี๋ยวว่าสิติดเชื้อโรคอ่ะ
โอเค
ก็คือว่าเจ็บ <laughs> หนีบมือ
ตัวนี้มันไม่เหนียวนะคะ มันดีมากเลยเป็นเอทิล 70%จริงๆ
ทาลงไปแล้วนี่ฮู้เลยว่าแอลกอฮอล์แท้ๆบ่แม่นของผสมบ่แม่นของปลอมเด็ดขาดเพราะว่ากินแอลกอฮอล์คักๆของแท้เด้อค่ะ สะอาดแน่นอนบักโควิดไป ไปใกล้ๆวันนี้สนใจอยากได้สั่งซื้อได้ที่โบโบได้ค่ะ inbox มาเลยหรือว่าอีเมลมาที่ข้างล่างนี่ bobispice@gmail.com ได้ค่ะติดต่องานโฆษณาก็ได้คือกันเด้อค่ะวันนี้อย่าสิเว้าหลายแต่ก็คือแอลกอฮอล์นี่ดีอีหลีอ่ะ ต่อเดี๋ยวเราสิมาลองซิมเบิงอาหารที่ทางล่าเมียวส่งมาให้เบิงให้กินแล้วเริ่มจากอีหยังก่อนอ้าวมาดูหมาล่าทั่งค่ะก็คือซุปหมาล่า แทนทะละแลนแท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 น ซิมหมาล่าทางเดี๋ยวนี้ right now
มาเลยค่ะนี่อะไรอ่ะ
ก็คือเครื่องเขาเลือกเองมาทั้งเบิดเลยอันนั้นคือลูกชิ้นสอดใส่
เต้าหู้ ไหม โอ้
แล้วก็มีซีฟู้ดกินหมาล่านะต้องกินน้ำซีฟู้ดเด้อสู
ใส่ผักหน่อย
ใส่ผักน้ำแน่
น้ำแน่
และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแผ่นมันฝรั่งหยิบมาให้คนเบิ่งเบิ่งแน่เอาควนขึ้นโอ้ยขึ้นไอ้ขึ้นไอ
โอ พี่
นี่
โอ้เพิ่งเคยเห็นเนาะเขาใส่ฝัดมันฝรั่งลงไปเลย
แม่นละจ้า อ่ะเดี๋ยวโบโบตักก่อนเสียมาให้เบิ่งคักๆเอาบ่เห็นหน้าเอื้อย ระบบไฮดรอลิกนะครับโอ้บ่แม่นว่าไหมระบบไฮดรอลิกเด้อค่ะเมื่อกี้นี่อันนี้มาซิมเบิ่งหมาล่าทางเรา
ไฮโดรลิก
มีความเดาลิ้นซ่าเลยซ่าซ่าลิ้นซ่าเลย เข้มๆนัวๆเนี่ยตามภาษาอาหารจีน
เผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ดเหรอ
อืม
บ่เห็นเผ็ดจักเม็ดก็คือว่าหมาล่าทางมันจะเป็นแนวว่าเขาเลือกผักเลือกซีฟู้ดเลือกเนื้อเลือกเต้าหู้หยังเอาเองเลยแล้วเขาก็สิสั่งกิโลขายแล้วก็เอาไปลวกให้ก็คือเฮาหยิบเองแล้วก็ไปให้เขาสั่งกิโลให้อยู่ห้างอันนี้ก็ห้างเขาก็หยิบให้แล้วสั่งกิโลให้คิดเป็นราคามาให้เฮาโอ้ตอนแรกน่ะเขามีให้สั่งแบบเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดแห้งจังซี่นะเฮาอยากสั่งเผ็ดแห้งแต่ว่าเฮาก็คิดแล้วล่ะว่าเอื้อยเฮาสิกินบ่ได้นั่น
ฮะ อืมอืม
เฮาก็เลยสั่งมาแค่เผ็ดกลางเด้นี่เฮาก็บ่รู้สึกว่ามันเผ็ดอีหยัง เต้าหู้ปลาอ๋ออันนี้ก็เนื้องัว แซ่บเติบ
อืมคนชอบเผ็ดนี่คงชอบเลย อุ้ยอันนี้มีชีสอ่ะ ชีสทะลัก ไม่เคาะ
ลูกชิ้นซีดเนี่ยในหมาล่ามันคือ สุดยอดแซ่บแต่เวลากินหมาล่านี่แนะนำว่าให้ใส่มันนำเดี๋ยวมันแซ่บ เอามันลงมาต้มมันสิดูดน้ำหมาล่าเข้าโตเนื้อมันไป เอ้า
<laughs>
บัดนี้ ตอนแรกเขาสั่งหอยเซลล์ไปแล้วบอกว่ามันเบิดเอาหอย แมลงภู่นิวซีแลนด์แทนบ่อันนี้หอยแมลงภู่ นิวซีแลนด์จักแมนบ่แมนก็คือสิแมนอยู่ดอกโอ้จะมันยากเนาะกินอันนี้
ต้องเอาออกจากเปลือกก่อนน่ะ
อ๋อเอาออกจากเปลือกสิอันช่วงนี้ก็สิจ่อยลงเด้นี่เพราะว่าสิกินหยังมันก็ยากนะ หอยกรอบอันเขาแนะนำว่าถ้าผู้ใดมักเผ็ดนะ ให้สั่งแบบเผ็ดสุดของห้างนี่เฮารับได้แน่นอน นั่นเนี่ยเฮาสั่งเผ็ดกลางเฮาสิรู้สึกว่าเขาเนี่ย เฮาก็สิรู้สึกว่ามันเผ็ดแบบแจงแรงมันแจงแรงจังใดบุมันยังเผ็ดไปบ่สุดแต่ว่าถ้าถามความหอมของเครื่องเนี่ยหอมเติบ
อืม
เห็นบ่เราบอกบ่ได้เด้แต่เราฟังออกเลย
เจ้มจน
นี่ลูกชิ้นซีดนะคะ
คักแห้งคักแห้ง
โอ้ ชีสลวกปากนี่ อุบาทบอกจับแล้วก็มาให้คนเบิ่ง หลังจากซุปหมาล่าหรือว่าหมาล่าทั่งเข้ามาลองกินหมาล่าเสี่ยงกัวก็คือหมาล่าผัดนะคะก็คือมันเป็นสไตล์เดียวกันเลยเป็นหยังเจ้าคือบ่โฟกัสหน้าข่อยก็คือหมาล่าเสี่ยงกัวมันจะเป็นแนวผัดคือกันเลยก็คือเฮาอะไปเลือกเอาเองเลยว่าสิเอาผักหยังเอาเนื้อหยังลูกชิ้นหยังเต้าหู้หยัง ซีฟู้ดอันใดเพิ่มเส้นเพิ่มหยังเข้าไปนะคะแล้วก็เอาไปให้เราผัดบัดนี้เราบอกว่าที่ผัดนี่คนผัดนี่คือเชฟเฟิงที่มาจากเมืองจีนที่เราไปออก Iron Chef บอกอันนี้คือพระเอกของร้านเราเลยตาแสบแห้งโบโบเลือกมาก็จะมีแบบพวกเต้าหู้ปลา เต้าหู้สีขาวลูกชิ้นซีดมีกุ้งจังซี้ แล้วก็แน่นอนจ้ะเนื้องัวแซ่บแซ่บแซ่บ
ร้านนี้เขาเข้มข้นเนาะ เข้มข้นมาก
นัวคักแม่นบ่
แซ่บ
กินน้ำไหมอ่ะมาเนี่ยเฮามาลองแบบผัดเบิ่งเพิ่นว่าแซ่บกว่าแบบน้ำอ่ะอ้าว แบบผัดมันสิหอมกว่าแหม ถอดหน้ากากมาเว้านำเนี่ย แบบผัดมันแซ่บแหมมันหอม เอามากินน้ำขาวพอดี อันนี้ดีอันนี้ต้องโดนค่ะต้องโดนต้องโดนยังบ่เห็น โอ้ยรำคาญแหมถอดออก โอ้บ่ไหวแล้วค่ะทุกคน ขาดอากาศหายใจเมื่อกี้นี่ร้อนหลายร้อนหลายอะจั่งใดเราก็กินซอสกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วมันก็สิบ่เป็นหยังดอกเนาะนี่ เป็นจั่งใด
อืม อืมมันหอมแต่พริกก็เยอะกว่าด้วยนะ กลิ่นพริกแบบระอุขึ้นมา
<laughs> แต่ว่าเราสั่งด้วยความเผ็ดส่ำกันเดะแต่ว่าแบบผัดมันจะออกรสชาติเผ็ดกว่า
เข้มกว่าเนาะ
แต่ว่าเราว่ามันหอมกว่าเดะนัวนัวนัว
เพิ่งเคยกินหม่าล่าแห้ง
ก็คือยังมีอีกหลายมาลองชิมอันนี้โบโบอยากกินแห้ง ไก่ทอดพริกเสฉวนจ้าไก่ทอดพริกเสฉวนจ้า เคยกินตอนไปเที่ยวเมืองจีนมันเป็นหนึ่งในอาหารที่เรารู้สึกว่าโอ้มันแซ่บแห้งแซ่บอีหลี แฮะชิมเบิ่ง เป็นไก่ทอดที่บ่มันเลยหอม
อืมข้าวกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ อันนี้จะอร่อยมาก
กินกับข้าวร้อนๆแซ่บ บ่ธรรมดา
แซ่บบอ
แซ่บ แซ่บ ก็คือว่าเราเป็นคนมักกินเผ็ดแต่ว่าลิโตนเอื้อยเราก็เลยสั่งอันนี้มาต้มกระดูกหมูคอลลาเจน
อันนี้จ้า โอ้โหมันแบบดูคอลลาเจนจริงๆอะ
ฮะ
ถ้ากินแล้วผิวจะสวยเลยใช่ปะ
กินแล้วก็
ดูมันเข้มข้น
กินแล้วก็สิสาวตลอดไปสาวพันปี
โอ้โห ซุปสาวพันปี
ก็คือเฒ่านั่นเอง
<laughs>
<laughs> อายุพันปีแต่บ่เป็นหยังเฮาสิเป็นสาวพันโล
อร่อยแนวซุปจีนอะมัน แต่กินแล้วดูสุขภาพดีมากเลย มีกลิ่นของ ขิงนิดหน่อยน่าจะโรยๆอยู่นี่เป็นขิงเนาะ
หอมขิง
หอมขิงแต่ว่าไม่จัดไม่ใช่แบบว่าใส่ขิงเยอะๆอ่ะ
โอ้โอเคโอเคโอเค
โอเคผ่านผ่านผ่าน
โอเคโอเคโบโบผ่านมีขิงไปละ
อยากใส่ผักชีเลยเนี่ย
บ่กิน อ่ะวันนี้เมนูต่อมาของผัดคือเก่าอันนี้ก็คือเนื้อผัดพริกดองป่ะอันนี้เป็นเมนูที่เพิ่นบอกว่าขายดีของห้างอีกอันหนึ่ง
เห็นเขาบอกว่าพริกดองมาจากจีนเลยเนาะ
บ่เคยกินอันนี้บ่เคยกิน บ่
เขานำเข้ามา
อ๋อพริกดองน้ำเข่าไปเด้
ก็อาจจะเป็นเหมือนของดองที่เอาเข้ามา
อ๋ออันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งจากเมืองจีนนะคะลองซิมเบิง
โอ้โหโบยังซีด
หอมผักหอมผักหยังวะ ผักชีเหรอ
เออกินเหมือนผักชี
ผักใส่ผักชี ก็ใส่ได้แต่ว่าบ่แม่น my style ปานใดเข้ม มันมีผักชีนะแม่ มันขิวอ่ะ
<laughs>
ถ้าบ่มักกินผักชีมันขิวต่อมาเรามาลองเมนูสุดท้ายอะค่ะป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นยังสีบักแดงหนึ่งอันนี้ก็คือแทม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  ดอกกะหล่ำผัดหมูสามชั้นค่ะอันนี้ก็คือดอกกะหล่ำที่ปลูกในช่วง
ไม่มีข้าวเหนียว
autumn
<laughs>
ก็คือฤดูใบไม้ร่วงใบไม้มันเปลี่ยนสีดอกกะหล่ำก็เปลี่ยนสี
แมนค่ะค่ะ
นะ ก็คือเมืองไทยก็สิบ่มีดอกกะหล่ำสีนี้เพราะว่าเฮาบ่มีใบไม้เปลี่ยนสีเปลี่ยนอีกเทื่อก็คือเป็นสีน้ำตาลตายเลย
<laughs>
อ่ะมาซิมเบิงอันนี้เจ้าของร้านเราแนะนำมาว่ามันแซ่บเราแนะนำเบิดล่ะนี่เบิดนี่นี่ <laughs> ซิมเบิง อันนี้หอม
มันใส่เบคอนเลยเนาะ
อันนี้ บอกตามตรงเลยว่า เหมาะกับคนที่ถนัดอาหารจีนอยู่แล้วเพราะว่าอาหารนี้เราเฮ็ดมันจะเป็นแบบสไตล์หอมน้ำมันแบบจีนถ้าสิว่ากินอาหารจีนแล้วส่งมาแล้วอุ้ยมันเลี่ยนบ่กินอย่าสั่งแต่ถ้าอยากกินอาหารจีนแซ่บๆก็ลองสั่งอาหารนี้เบิ่งถือว่าใส่ได้เลยมีความเป็นจีนอย่างสูงแล้วก็หอมน้ำมันเพราะน้ำมันดีๆมันก็สิหอมนั่นนะแม่นบ่
แต่ตัวเนี้ย ผัดดีมากเลยนะ
แม่นบ่ นั่นอาเจแล้วส้มแล้วหลังจากเรากินแล้วบอกแต่ว่ามันเผ็ดมันหยัง
อันนี้อร่อยประทับใจเพราะว่าเขาผัดแล้วมันไม่แข็งเลยอ่ะคือผักมันนิ่มหมดเลย
เออแมน
วิธีผัดของเขาอ่ะ
ผักดีแสบนัว
สรุปชอบสุดคืออันนี้
อ๋อสรุปแล้วว่าอาเจเรามากที่สุดก็คือดอกกะหล่ำผัดหมูสามชั้น ส่วนที่สำหรับโบโบมากที่สุดก็คือหมาล่าเชียงกัวหมาล่าผัดเด้อค่ะ ถ้าใครอยากกินเด้อค่ะเรามีถึงในช่วงโควิดนี่เรามีบริการ Delivery ส่งอยู่ก็คือทุกคนเข้าไปเลยใน Line Man เด้อค่ะเขียนคำว่า Spicy Cat ล่าเมียวเด้อค่ะซื้อห้างเราก็คือจะมีให้เลือกให้สั่งจากตรงนั้นหรือว่าสิติดต่อกับห้างเราเบิ่งเลยก็ได้นะคะแม่นค่ะโอเคเลยมีความเป็นจีนอย่างสูง
ล่าเมียว สูงมาก
ค่ะเด้อค่ะผู้ใดอยากส่งอาหารมาให้รีวิวส่งมาเลยเด้อค่ะเดี๋ยวโบโบสิรีวิวให้นะคะในช่วงนี้ก็ซอยๆกันไปซอยให้โบโบอิ่มท้องแล้วก็ซอยให้ทุกคน ขายดีขึ้นนะคะเพราะว่าคนเบิ่งโบนั้นค่อนข้างหลายประมาณลงคลิปหนึ่งนี่ก็ได้อยู่ดอกสัก20คนนี่แหละนะคะ
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะซ้ำนี่มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่แต่ก็อย่าลืมนะคะแอลกอฮอล์ของพวกเฮาฝากน้ำแน่สั่งซื้อได้นะคะอาเจเราเฮ็ดเฉพาะกิจช่วงนี้
ของดีค่ะ
ของดีค่ะแล้วก็อิหยังก็หน้ากากเฮาก็มีนะคะจักสิมีบ่ <laughs> สิมีอีกบ่
ยังมีเหลืออยู่บ้าง
แล้วก็หน้ากากกันน้ำเฮาเด้อค่ะไปติดตามได้ที่เพจโบโบว่ามันกันน้ำได้ไงมันกันน้ำอีหลีเพราะฉะนั้นสารคัดหลั่งกระเด็นมากก็บ่ฮอดเข้าปากเขาหูดังเฮาหรอกบ่ต้องย้านเด้อค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ก็คือตระหนักแต่ว่าอย่าตระหนกนะคะกับโควิดกินข้าวให้แซ่บเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต็ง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 